สวัสดีนะครับทุกท่านผมArjarnSekนะครับวันนี้ก็มาชวนคุยสบายนะครับมองโลกกับArjarnSekอีกครั้งนะครับนะ ก็ที่บอกนะครับช่วงเช้าเช้าบ่ายๆนะก็ไปหาน้ำดื่มชากาแฟน้ำเต้าหู้น้ำนมถั่วเหลืองมาทานนะได้คุยสบายๆนะเติมปัญญากัน คุยสบายไม่ใช่ไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้เลยเลยนะมันคุยตลกแล้วก็ผ่านไปนะคุยสบายแล้วได้ปัญญาคือมองโลกตามความเป็นจริงนั่นเองนะครับ คือหลายครั้งหลายหนเนี่ยนะผมมักจะพิจารณานะถึงความคิดของผมนะครับว่าเอ๊ะ ผมต้องการอะไร นะผมต้องการความจริงนะความจริงที่ เรารู้นะความจริงที่เรามองนั่นเองอันนั้นสำคัญที่สุดเลยนะไม่มีสิ่งใดที่จะสำคัญไปกับความจริงเพียงแต่ว่าเราต้องรู้ความจริงนะคัดแยกคัดสรรความจริงให้ออกให้เป็นเท่านั้นเองนะครับ วันนี้จะมาคุยกันนะว่า ถ้ามันยังเป็นอย่างนี้นะตราบใดที่คนยังทำบาปทำกรรมสร้างเวรภัยกันเนี่ย โลกมันจบไม่สวย นะไม่ได้มองโลกดีนะโลกจบไม่สวยแน่นอน ตราบใดที่คนยังสร้างบาปเวรภัยกันนะครับ คำถือถามคำถามคือจะมีสันติภาพสงบสุขไหม ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะโอ้มีความขัดแย้งหลายจุดเลยมีสงครามตรงนี้ด้วย มันจะสงบสุขไหมก็ดูที่เหตุเลย เวลามองโลกตรงๆก็มองที่เหตุเลยนะครับทุกวันนี้คนส่วนใหญ่ในโลกสร้างเหตุแบบไหนมากกว่ากันนะเหตุบวก หรือว่าเหตุลบอะ เหตุบวกเราก็เรียกว่าบุญกุศลเหตุลบก็เรียกว่าบาปอกุศล มันก็จะเป็นไปตามนั้นแหละนะครับ เอาเราดูข่าวแล้วกันนะเวลาเราดูข่าว เราเห็นในข่าวทั้งระดับชาวบ้านแล้วก็ข่าวระดับประเทศไหม ข่าวชาวบ้านอย่างเงี้ย นะมีเรื่องของอะไรครับมิจฉาชีพการล่อลวงหลอกลวงความรุนแรง นะครับเป็นเรื่องของการทุจริตประพฤติมิชอบต่างๆนะของผู้มีอำนาจก็ก็ดีนะของชาวบ้านชาวช่องก็ดีการผิดศีลผิดธรรม แล้วก็ระดับผู้นำรัฐเลยหรือว่าผู้นำเอกชนใหญ่อะนะการไม่ประพฤติธรรมไม่เป็นธรรมไม่ยุติธรรมอย่างเงี้ย ถ้าเรามองสิว่าเหตุลบหรือบวกอันไหนมากกว่ากันชั่งน้ำหนักเหมือนแต่ชั่งเราจะเห็นว่าเหตุลบมากกว่าใช่ไหมข่าวออกมานี่เหตุลบมากกว่าแต่บางท่านอย่าแย้งก็แล้วแต่นะครับอันนี้เป็นแค่มุมมองส่วนตัวนะมามองโลกแล้วคุยสบาย ส่วนตัวเนี่ยมองว่าเหตุลบมากกว่าบวกผลก็คือความไม่สงบสุขไงความเดือดร้อนที่เกิดปรากฏนะครับความวุ่นวายไปทั่วทั้งระดับชาวบ้านแล้วก็ระดับรัฐแล้วก็โลกใบนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นตราบใด ที่ผู้คนน่ะนะยังทำเหตุแห่งลบอ่ะทำเหตุในเรื่องของบาปอกุศล นะครับยังทำบาปกรรมยังสร้างเวรภัยโลกก็จะจบไม่สวย ขณะนี้ถามว่าทำอะไรอ่ะเหตุก็ไปดูที่เหตุเลยนะผมส่วนตัวนะผมมองว่าทำเหตุลบมากกว่าบวกนะครับ มันใครอยากจะมองอะไรแบบนี้นะครับนะผ่านมุมมองผมก็สนใจนะครับดูเพิ่มเติมก็ดูการสัมมนาออนไลน์ผมก็ได้นะครับซึ่งได้จัดทำขึ้นเรียบร้อยแล้วนะในช่อง YouTube Channel ช่องผม เดี๋ยวท่านต้องสมัครสมาชิกเข้ามา การสมัครสมาชิกทำอย่างไรนะครับมีกี่ระดับนะก็สามารถดูได้นะครับจากลิงก์นะใต้คลิปนี้นะครับนะส่วนท่านที่ต้องการสนับสนุนช่องผมนะครับในรายการให้ความรู้สติปัญญาแก่ผู้คนก็สามารถร่วมได้ อาจจะเป็นการกดปุ่มนะครับขอบคุณ Super Thanks นะครับหรือว่านะจะโอนผ่านบัญชีผมร่วมสนับสนุนนะครับก็ได้นะครับหรือเพียงแค่การดูการกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็เป็นการร่วมสนับสนุนช่องผมเช่นกันก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับมาณที่นี้นะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ